ทีจัดเลยติ
อืม
ว่าสิจะที่จะได้เอาพอดีที่ก็บ่ดีเด้
แม่นทีหลายเป็นเพีย อีปอนว่าเขาแข็งเอาเขาไปขายซื้อเขานั่นกินพะนะเขามันแข็งแข็งมันว่า หงเลย
เปลี่ยนพันธุ์ว่าเปลี่ยนพันธุ์ก็เปลี่ยน
เออ มันเป็นน้ำพันธุ์เขาปลูกมันบ่เปลี่ยนเนาะ
อืม
ข่อยซื้อน้ำมีสิ้นตัวเขาปลูก
อืม
เราเปลี่ยน
อ่ะ
ปียังแข็งอยู่
มันก็ซื้อมันแต่เราคนอยู่
ก็เราไม่สิ้นถึงออนตัวเขาเราไม่เอ่ยสวยไม่แป้วไม่สิ้น
ก่อนว่า
จักมันสิซื้ออยู่มันมาปีนี้ มันบ่เปลี่ยนพันธุ์เขามันเลยแข็งเนาะ
อืม
เขาบ่บานแม่ได้เขาคันพันธุ์เขาบ่ดีเฮ็ดเสียเงิน
นั่น
สิดำเอาพร้อมละปีนี้ ดำเอามีเครื่องสูบน้ำดำอันเลาะสาเลาะหยังตกกาไว้นำซื้อซื้อกระปูกระสอบพันกว่าบาท
อืม
อันซุ่มนี้ตกกาดำเอาสามเอาเฮ็ดไปทั่วบ่ได้เลยเขาหน้าบ้าน บ่เคยอึดเขาอึดเขาหน้าค่ะเฮ้ยน่าเกิดมา
อืม เฮียนนั่นนะ
เฮียนั่นก็อึด เฮียนั่นเฮียนั่นก็อึด
อึด อึดอยู่บ่
ในตอนอีจุสีมาว่าหันเพิ่นได้กินมือแม่ยังงอนเบิดกันเบิด
ว้าย
ผลิตตนเนาะเพิ่นหลายคน
อืม
เฮียนข่อยมันก็บ่ค่อยกินปานใดดอกเด็กน้อยแต่ว่ามันก็จะมีไว้
อีจูสีมาให้เอาสิ
อีจูสีมาให้ตอนมื้อนั้นมันห้าสอบหกสอบมันก็ได้กินโดนเติบอยู่เดะ
อืม อืม
แม่ก็ว่าบ่มีเงินเงิน